พบกับรายการทอล์กกัน พบกับรายการทอล์กกัน
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับโบกัสซุปตานะคะในรายการทอล์กกันค่ะแขกรับเชิญนะคะเขาเคยมารายการเราแล้วแต่ว่าวันนี้จะกลับมาในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันกับน้องบิวตี้สุพิศลาขอต้อนรับสู่รายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอกัส
มา boost energy ก่อนบิวตี้ตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้วค่ะตื่นแต่เช้าเลยวันนี้
ตื่นแล้วเนาะ ใช่เช้ามากถือว่าเป็นรายการเช้าวันนี้นะคะก็กลับมาอีกหนึ่งครั้งนั่นเองค่ะนะคะสำหรับน้องบิวตี้สุพิศลามิสแกรนด์กำแพงเพชร 2025 นะคะล่าสุดนะคะก่อนที่จะเข้ากองตอนนั้นจำได้เลยว่าทำซิงเกิลเป็นของตัวเองเป็นซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่า
ค่ะ
Fargile แต่ว่าเนื่องจากในเรื่องของการประกวดก็เลยต้องทำให้เราเหมือนกับโปรโมทน้อยลงแล้วก็ไปทำตามความฝันก่อนแต่ว่าวันนี้ประกวดจบแล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังก่อนได้ไหมคะชีวิตตอนประกวดนางงาม
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากตอนอยู่ในกองก็มีทั้งเหนื่อยทั้งร้องไห้บ้าง
ค่ะ เราร้องไห้ด้วย
เป็นบางเวลาค่ะเพราะว่าเราก็เหนื่อยเนาะแต่ว่ามันก็สนุก
ค่ะ จริงๆจำได้เลยเห็นบิวตี้ตั้งแต่วันไปประกวดรอบจังหวัดเนาะพอไปสู่รอบประเทศอะไรแบบนี้ความฝันของการเป็นนางงามยังมีอยู่ปะ
มากๆค่ะ ยังมีอยู่ค่ะพี่โบกัส
ยังไม่ทิ้งแน่นอน
แต่ว่าหนูจะไม่ spoil แม่ๆหรอกนะว่า <laughs> ใช่
ต้องรอรถทูใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอโรทูนะคะว่าอนาคตหนูจะลงเวทีนางงามอีกไหม นะคะ
เรียกได้เลยว่าประสบการณ์ครั้งนี้คุ้มค่ามากกับการที่ครั้งหนึ่งที่เคยบอกว่าเฮ้ยฉันก็อยากเป็นนางงามอะไรอย่างงี้ถูกไหม
ถูกเพราะจริงๆอ่ะการเป็นนางงามคือมันคือความฝันอย่างหนึ่งของบิวตอนเด็กๆเลยนะคะก็
ค่ะ อ๋อ
เราดีใจมากๆนะตอนนั้นที่เราได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์กำแพงเพชร
ตอนเด็กเคยเป็นนางงามไหม
มันเป็น feel เดินสายอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่เลยเวทีใหญ่เวทีแรกคือเวทีแกรนด์ใช่
ค่ะ อ๋อ นอกจากได้เรียนรู้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้ เชิงวินัยด้วยถูกไหม
ถูกเพราะว่า
ต้องตื่นเช้าแต่งหน้าอะไรอย่างนี้จริงไหมเขาบอก
จริงหนูต้องตื่นประมาณ7 โมงเช้าทุกวันตอนอยู่ในกองเพื่อมาแต่งหน้าคือหน้าขึ้นผมเองแล้วก็ลงไปพบพี่ๆสื่อทุกวันเลย
ค่ะ บางคนตื่น7อย่างบิวตี้ตื่น7 โมงเช้ามันก็มีนางงามบางคนตื่นตี 4ตี 5แล้วแต่
แล้วแต่
ใครแต่งไวแต่งช้าอะไรอย่างงี้อย่างหนูแต่งไวปะ
ต้องไวเพราะว่า
ค่ะ
เขาจะนัดเวลาล้อหมุนล้อหมุนปุ๊บคือทุกคนต้องไปที่ฮอแหละ
อืม คือต้องเสร็จละ
ทุกคนต้องเสร็จใช่
แต่แน่นอนว่าการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครั้งนี้ Beauty Gem Road to แน่นอน
ใช่ค่ะรอติดตามเลย
แล้วก็วันนี้นะคะแบบมาแบบสวยเวอร์คุณผู้ชมค่ะน้องมาโปรโมท Single ล่าสุดที่เราเคยเกริ่นไว้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนทำเพลงนี้ก่อนเข้ากอง
ใช่
ชื่อเพลงว่า Fargile
ค่ะพี่โบกัส
โอ้มันออกเสียงยากมากเลยอ่ะมันคือภาษาฝรั่งเศส ใช่ไหมภาษาอะไรนะ
ไม่ใช่ มันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะใช่
อ๋อภาษาอังกฤษ
แต่มันแปลว่าบอบบางระวังอะไรอย่างนี้ใช่
ค่ะ เป็นแนวเพลงแบบ
น่ารักกุ๊กกิ๊กขี้เล่นอะไรอย่างนี้เซ็กซี่นิดหน่อย
ค่ะ จริงๆการเป็นนักร้องก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของน้องบิวตี้เลยปะ
ใช่ หนูจะบอก secret ไหมคะ
ค่ะ
คือความฝันหนูมีประมาณสี่อย่าง
นักร้อง
อ่ะ นักร้องเป็นไปแล้ว
ค่ะ
นางงามเป็นไปแล้ว
ค่ะ
อ่า
เหลืออะไรสองอย่าง
อยากเป็นแอร์ค่ะแล้วก็
เอาเหรอ
นักแข่งรถ
ฮะ
จร
จริงเหริอเฮ้ยเธอเป็นผู้หญิงแบบหวานๆแต่เธอแบบชอบแบบเขาเรียก
งๆจริง
fast แบบ furious แบบความเร็วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ๆจริงคือหนูชอบชอบความเร็วแล้วก็ชอบรถมากๆเป็นความฝันอีกอย่างหนึ่งเลยว่าอยากเป็นนักแข่งรถ
ไม่แล้วเคยไปแข่งรถไหม
ไม่เคยแข่งรถแต่ว่าหนูเคยไปดูเฉยๆใช่
เอาเหรอ ไม่เราไม่กลัวความเร็วเหรอมันขนาดที่แบบถ้าพี่ใครขับรถกับพี่ใช่ไหมขับกัน 80ไม่ไหวแล้วอะกลัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่กลัวชอบความเร็วไงพี่โบกัส
แปลว่าครั้งหนึ่งก็มีโอกาสก็อาจจะได้แบบได้ลงสนามจากการต้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเลยถูกปะล่ะ
ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ท้าทายดีแล้วก็สนุกดูน่าสนุกดี
ค่ะก็เลยสองอย่างที่ยังไม่ได้ทำ แต่ก็ต้องลองดูว่าเฮ้ยต้องรอเวลาแล้วก็จังหวะที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าใช่ค่ะ
แต่พอพูดถึงเพลงก่อนจริงๆบิวตี้เรียนร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
ใช่หนูเรียนมาตั้งแต่เด็ก
ตอนนั้นเรียนแม่บังคับหรือว่าอยากเรียนเอง
อยากเรียนเองด้วยเพราะว่าหนูชอบอะไรแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
ใช่ แล้วก็เรียนมาตั้งแต่เด็กเลย
เรียนกับครูอ้วนมณีนุช
ใช่แล้วก็
ขออนุญาตเอ่ยชื่อ
ค่ะแล้วก็หลายๆที่ค่ะ
ค่ะ จริงๆมันมีความยากง่ายยังไงกับการเรียนร้องเพลงกับการเป็นนักร้องอะไรเงี้ย ยากไหม
ไม่ยากนะสำหรับหนู
ค่ะ
เพราะว่าคือถ้าเรามีความชื่นชอบอย่างเงี้ยบิวว่ามันไม่มีอะไรยากไปอยู่แล้ว
คือเรียนตั้งแต่เด็กสมมติว่าอะนอกจากเวลาเรียนที่เราจะต้องเรียนที่โรงเรียนแล้วเราเอาเวลาที่เหลือจากการว่างจากการเรียนไปเรียนเรื่องราวที่เราชอบต่อเติมความฝันอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็มาทำเพลง
อ่าใช่
ตอนทำเพลงทำไมไม่ทำเพลงไทยป๊อปน่ารักน่ารักหรือว่าเพลงแบบโจ๊ะโจ๊ะแต่ว่าของเราเป็นแนวแบบเซ็กซี่เป็นป๊อปน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกแนวเองเหรอ
ใช่เรื่องแนวเองแล้วก็พี่ที่ทำ production ที่ทำเพลงให้เขาก็ดูความเหมาะกับหนูว่าหนูร้องเพลงไงดีอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ทำมาให้หนูร้องค่ะ
ค่ะ ตอนที่อ่านเนื้อร้องครั้งแรกเลยรู้สึกไง
ก็ดีเหมาะกับเราดีนะ
เขาส่งมาให้เราฟังเราก็อ่านก่อนอะไรเงี้ยเหรอ
น่ารักดีใช่ดูแบบขี้เล่นดีเนื้อเพลง
ความหมายของเพลงมันคืออะไรนะคะน้อง
ความหมายอะไรอ่ะหนูอองละอ่ะรอเล่นรอเล่น
<laughs> อันนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรคุยได้เช้าๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราดูจาก MV เห็นไหม
ค่ะ
แล้วเราต้องซ้อมเต้นไปด้วย
ใช่คือบิวอ่ะอันนี้บิวซ้อมแค่วันเดียวก่อน
จริงเหรอ
บิวตี้ซ้อมแค่วันเดียวถ้าเต้นก่อนที่จะไปถ่าย
ค่ะ
MV อันนี้จำได้
เออมันเป๊ะมากและอย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเราเลือกเอง
ใช่ค่ะแล้วก็มีพี่ๆช่วยเลือกด้วย
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆตอนนี้พอหลังจากจบจากการ Road to คือประกวดแล้วเราแค่รอ Road to ปีหน้าระหว่างนี้
ปีหน้าเหรอคะใครบอก
จะ Road to ปีหน้าใช่ไหม
ใครบอกพี่โบกัสมาคะ
อ้าวเมื่อกี้ก็หล่อนก็บอก <laughs> คือปีนี้ไม่ Road to แน่นอนแต่ปีหน้า Road to แน่นอน หรือว่าปีนี้เลย
70%ปีหน้า
ปีนี้เลยจะถึงเฮ้ยปีนี้ยังทันนะไม่ปีนี้ก็ทัน
ปีหน้า พี่โอกัสปีหน้า
ปีนี้มี Road to Miss Universe อีกหลากหลายจังหวัดที่เขากำลังเปิดรับสมัครอยู่
อืม
ขอปีหน้า
น่าจะปีหน้ามากกว่าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า
ปีนี้ก็คือลุยโปรโมทเพลงก่อน
ปีนี้ก็คือเดี๋ยว plan ก็คืออยากไปเรียนให้จบก่อนแล้วก็กลับมาลุยงานวงการบันเทิงให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีงานละครด้วย
ค่ะ
อุ้ยก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าไป support บิวตี้กับเพลง Fargile เพลงล่าสุดที่น้องได้ทำก่อนเข้ากองนั่นเองค่ะอยากให้ทุกคนได้ไปฟังกันแล้วก็ฝากไปกดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe นะคะเผื่อไม่แน่อาจจะมีซิงเกิลต่อไปก็ได้อยากทำซิงเกิลต่อไหม
มีคุยคุยไว้บ้างแล้วตอนนี้ต้องรอติดตามค่ะ
เอาเป็นแนวเดิมหรือว่าเซ็กซี่เต้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม
request มาได้นะคะแต่ว่าก็หนูยังไม่ spoil รอแม่แม่ติดตามนะคะใช่
ต้องรอติดตามคือนางไม่บอกอะไรเลยให้ทุกคนรอติดตามเพราะฉะนั้นก็ไป ติดตามนางในช่องของน้องบิวตี้สุพิศรา
ค่ะ
พิมพ์ตามตัวเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือชื่อช่อง YouTube ของเราเอง
ใช่เลย
อย่างนี้ดีกว่าเผื่อว่าถ้าใครยังไม่ฟังแล้วก็เป็นแนวเพลงที่ฟังแบบง่ายๆติดหูแล้วก็มีท่าเต้นให้ทุกคนได้จดจำนั่นเองค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงบิวตี้กันค่ะ
I'm so fragile. อย่าเล่นกับใจนะ I want you อย่ามองอย่างนั้น baby I know you want me I know you need me.
ก็ใจฉันเพิ่งจะพังช่วยเบาๆได้ไหม Fragile ก็ไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับใครในตอนนี้เพราะใจมันเพิ่งจะพังไม่รู้เมื่อไรจะหายดีจนเธอเดินเข้ามาแล้วสบตากับฉันในคืนนี้ Oh boy you make me crazy อยากจะลองดูสักที มองสักก่อนทำอะไรไม่ไหว เธอพลาดใจทำไง เธอรับผิดชอบได้ไหม I'm so fragile อย่าเล่นกับใจนะ You อย่ามองอย่างนั้น baby I know you want me I know you need me ก็ใจฉันเพิ่งจะพังช่วยเบาๆได้ไหม Fragile โทษทีก็โทษทีอะไรขนาดนั้นเธอจ้องตามมาแต่ไกลเป็นใครก็ใจสั่นแพรวพราวขนาดนี้เธอลืมคนเก่ายังที่ฉันแค่เดินผ่านไปก็คิดถึงจังช่วยเบาๆได้ไหมเดี๋ยวฉันจะใจแตกช่วยเบามือได้ไหมให้เหมือนเป็นคืนแรกก็คนมันใจเพิ่งจะพังไม่ยันน้ำตาแตก You make me struggle, I think you like it. I'm so fragile อย่าเล่นกับใจนะ You อย่ามองอย่างนั้น baby I know you want me I know you need me ก็ใจฉันเพิ่งจะพังช่วยเบาๆได้ไหม Fragile I'm so fragile อย่าเล่นกับใจนะ You อย่ามองอย่างนั้น baby I know you want me I know you need me ก็ใจฉันเพิ่งจะพังช่วยเบาๆได้ไหม Fragile I'm so fragile อย่าเล่นกับใจนั้น You อย่ามองอย่างนั้น baby I know you want me I know you need me ก็ใจฉันเพิ่งจะพังช่วยเบาๆกับฉันได้ไหม I'm so fragile อย่าเล่นกับใจนะ You อย่ามองอย่างนั้น baby I know you want me I know you need me ก็ใจฉันเพิ่งจะพังช่วยเบาๆได้ไหม Fragile.
โอ้โหนะคะก็ลองไป cover ท่าเต้นนางดูนะคะแล้วก็มันจะมีท่อนแรปอะไรแบบนี้ให้แบบให้ทุกคนไปจำกันหรือว่าถ้าใครที่ฟังเพลงแล้วอยาก cover สามารถไป cover ได้ในทุกช่องทางของแพลตฟอร์มมีเดียนั่นเองค่ะนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยบิวตี้ไม่ได้มาคนเดียวเพราะอย่างที่เราบอกไปว่ามีอีกหนึ่งเรื่องที่บิวตี้กำลังจะทำหลังจากที่เราเคยสัมภาษณ์บิวตี้ว่าหลังจากที่ประกวดจบเนี่ยน้องอยากทำอะไรน้องกำลังจะมีผลงานเร็วๆนี้ค่ะนะคะประกบซีรีส์นะคะแล้วก็เปิดตัวนะคะพระเอกป้ายแดงน้องใหม่เลยนั่นเองค่ะแล้วก็มาพูดคุยกับเราที่แรกในรายการนะคะขอต้อนรับอีกหนึ่งหนุ่มสู่รายการก็คือน้องเซียนกรฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โฟกัส
ตอนนี้ก็หลายๆคนเริ่มรู้จักน้องเซียนแล้วนะคะเพราะว่าเริ่มแบบหลายคนจับตามองเซียนเป็นใครแนะนำตัวให้กับแฟนๆหน่อยได้ไหมคะ
ก็ชื่อเซียนกรฟ้านะครับผม
เซียนกรฟ้าเลยนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่บิวตี้เคยเล่าให้เราฟังว่าหลังจากที่จบประกวดก็อยากก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง
ค่ะพี่โอกาส
จริงๆในเรื่องของการเป็นนักแสดงนี้เป็นอยู่ในหมวดของความฝันของเราด้วยไหม
อยู่นะก็ อ่ากว้างๆก็คือในวงการบันเทิงอะ
ก็คืออะไรก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็วันนี้แน่นอนว่ามากับอีกหนึ่งหนุ่มของเราน้องเซียนน้องเซียนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะก่อนหน้านี้ทำอะไรยังไงอยู่บ้างหรือว่ากำลังเรียนอยู่
ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ครับแล้วก็เหมือน คุณแม่รู้จักกับพี่โยมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ๋อคุณโยผู้จัดการส่วนตัวดารา
ครับผมแล้วก็
ค่ะ
เหมือนมี พี่โยก็มีถามคือเห็นกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับแต่
ค่ะ
ตอนแรกผมก็ยังไม่ได้อยาก
คุณแม่เคยถามว่าแบบเราอะอยากเข้าวงการบันเทิงด้วยหรือเปล่า
ก็ถามครับถาม
คือส่วนตัวเราอะอยากเข้าวงการบันเทิงหรือชอบในเรื่องของงานในวงการไหมอะไรเงี้ย
อยากลองครับอยากหาประสบการณ์ใหม่ด้วย
ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเราชอบแนวไหนอะไรยังไง
ชอบ ไม่ปกติออกกำลังกายเรียนอย่างเดียวเลยครับผมแล้วก็มี
เอาเหรอเป็นเด็กแบบเรียนหนังสืออย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
อะอย่างบิวตี้เขาเป็นนางงามเนาะเขาได้ทำเนาะเขาเป็นนักร้องใช่ไหมเขาอยากแข่งรถเขาอยากเป็นอะไรอย่างเซียนล่ะคะ
ถ้า เป็นทางด้านกีฬามากกว่าผม
ชอบกีฬาชอบเล่นกีฬาชอบเล่นบาสเกตบอล
ใช่ครับ ฟุตบอลครับฟุตบอล
ฟุตบอลวุ้ยแมนแมนเตะบอลเลยค่ะนะคะแต่ว่าพอสิ่งที่คุณแม่เราเนาะมาเจอกับคุณโยผู้จัดการส่วนตัวก็เลยมีการเขาเรียกว่า ชักชวนเนาะให้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเราอะเคยชอบงานแสดงอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าแบบอยากลองอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลักๆคืออยากลองครับอยากหาประสบการณ์จริงๆก็ ชอบชอบไหมก็ อยากเป็นเหมือนหาประสบการณ์มากกว่าส่วนตัวก็มีชอบบ้างครับแอบดูอะไรในข่าวในวงการนิดหน่อย
ค่ะ ไม่แล้วก่อนหน้านี้คือเคยมีคนมาชักชวนก่อนเจอคุณโยไหมคะว่าเฮ้ยน้อง ถ่ายแบบไหมหรือว่าแบบเล่นละครไหมเล่นซีรีส์ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มี นิดๆหน่อยๆครับ
เคยมีคนมาทาบทามเพราะว่าหน้าตาดีอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญเห็นบอกว่ากำลังจะมีซีรีส์คู่กันกับน้องบิวตี้
มีครับผม
ค่ะ
บิวตี้นี่เคยผ่านงานวงการบันเทิงเกี่ยวกับงานแสดงอะไรมาบ้างไหมคะ
มีบ้างค่ะแต่ว่ายังไม่เคยมีผลงานใหญ่ๆใช่ค่ะเคย
อืมเคยแสดง เป็นเอ็กต้าเมนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
เลิศเห็นไหมแล้วเคยเป็นนางเอก
่
MV ไหม
ยังไม่เคยสิแต่ว่าเนี่ยกำลังจะเป็นไงพี่โอกัส
เออเหรอกำลังจะเป็นนางเอก MV ด้วยเลิศมากเห็นบอกว่าพอทั้งคู่มาเจอกันเคมีเข้ากันก็เลยกำลังจะมีแบบเขาเรียกว่าซีรีส์คู่กัน
ค่ะพี่โอกัส
จริงๆเป็นบทบาทที่ท้าทายไหมสำหรับงานแสดงเพราะว่า พอขึ้นมาเป็นตัวหลักมันก็ต้องเรื่องความสามารถเล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงบ้างบิวตี้
เตรียมความพร้อมสำหรับการแสดงค่ะก็
ไปเรียนเพิ่ม
อาจจะมีไปติวเพิ่มเรื่อง acting นู่นนี่นั่นบ้างใช่ค่ะ
ค่ะ จริงๆเราเคยเรียนร้องเพลงมาแล้วมันก็ไม่ได้ยากกับการแสดง ถูกไหม
ก็ใช
เพราะว่าเรียนร้องเพลง่ต้องมีอารมณ์เพลง
อ่าค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรา acting เราก็ต้องมีอารมณ์ของการสื่อสารออกมาอะไรอย่างนี้เนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนน้องเซียนอ่ะเคยเรียนการแสดงไหมคะ
ไม่เคยครับเหมือนเริ่มเริ่มใหม่หมดเลยดีกว่า
เรียกได้เลยว่านับหนึ่งใหม่หมดเลย
ใช่ยังไม่เคยเรียนเลย
จริงๆส่วนตัวมีใครเป็นไอดอลในวงการบันเทิงไหมคะน้องเซียน
ในวงการ
ชอบใครเป็นพิเศษอ่ะมีไหม
มาริโอครับ
ชอบพี่มาริโอชอบพี่มาริโออย่างนี้แปลว่าพอเราเริ่มรู้สึกว่าอ่ะเราจะต้องเดินหน้าเข้าสู่วงการบันเทิงละ
ใช่ ครับผม
สิ่งแรกเลยคือเรียน acting
ก็ต้องลองเหมือนเดิมนับหนึ่งเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้เรียน
ตอนนี้ยังครับ
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะเรียน
ใช่ครับ
แต่ว่าพอหลังจากที่แบบเริ่มเป็นข่าวออกมาเนาะก็มีซีรีส์มาทาบทาม รู้สึกยังไงกับบทบาทใหม่ของการเป็นนักแสดงคะน้องเซียน
ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เข้าวงการมาแล้วก็ เจอซีรีส์เลย
แล้วเห็นบอกว่าประกบกับตัวพ่อตัวแม่ในวงการด้วย
อันนี้ต้องรอติดตามครับผม
มาถามก่อนเคยเห็นข่าวไหมบางคนสมมติว่าเป็นพระเอกก้อนหินเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยกลัวไหมวันหนึ่งถ้าเราเป็นดาราแล้วคนจะดราม่าเราเรื่องการแสดงว่า acting ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมว่ามันต้องมีอยู่แล้วครับแต่ว่า ผมว่าสามารถทำได้
ค่ะ อ่ะอย่างบทบาทที่อยากจะเล่นเป็นบทแบบไหนดีกว่าร้ายดีน่ารักใสๆอะไรอย่างเงี้ย ชอบบทยังไง
ผมว่าถ้าผมจะไปเวหน้าไปทางตัวร้ายมากกว่า
ชอบตัวร้ายมากกว่า น่าจะเหมาะกับเรามากกว่าแต่หน้าเราหวานมากอ่ะมันเหมาะสำหรับการเล่นซีรีส์วายแบบผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเคยดูซีรีส์วายปะ
เคยดูครับ
เคยดู
เคย
แล้วเวลาเห็นผู้ชายแบบเขารักกันแล้วเขามีเขาเรียกว่ามี FC มีสาววายอ่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ปกตินะครับแต่ว่าจริงๆก็คืออยากลองอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่า ยังทำใจอยู่เป็นครั้งแรกด้วย
ก็ต้องลองดูกับโอกาสที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ครับ
กับ น้องล่ะคะ อยากเล่นพวกซีรีส์ยูริอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆได้หมดเลย open หมดเลยค่ะจะยูรินางเอกอะไรได้หมดเลย
มันก็คือโอกาสเนาะแต่ว่าซีรีส์ที่กำลังจะเข้ามาก็คือเล่นคู่กัน
ใช่ค่ะ ค่ะอยู่กัน
ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่รู้จักกันไหมคะ
ไม่รู้จักเลยค่ะรู้จักผ่านผู้จัดการค่ะ
เพิ่งมารู้จักกัน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือเหมือนแบบอะไรทั้งคู่ยังแบบยังเก่งกันอยู่สมมติว่าวันหนึ่งมันต้องผ่านการเวิร์กช็อปเนาะมันถึงจะสนิทกัน
ค่ะ
แต่จริงๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวแล้วนะว่ากำลังจะมีผลงานคู่กันเนี่ยหลังจากนั้นเริ่มคุยกันเยอะขึ้นไหมหรือว่า เริ่มสนิทขึ้นไหม
ก็คุยกันค่ะปรึกษากันตลอด
ก็ต้องลองดูว่าสำหรับบทบาทใหม่ของทั้งคู่นะคะเขาเรียกว่าเป็นคู่พระคู่นางจะเป็นคู่หนึ่งคู่สองก็ต้องติดตาม
ใช่ ค่ะ
กับผลงานใหม่กับโอกาสใหม่ในครั้งนี้ค่ะเซียนเราจะทุ่มเทกับมันแค่ไหนคะ
ผมว่า สุดครับก็พยายามน่าพยายามไม่ถึงที่สุดเลยครับ
แล้ววันหนึ่งเราจะต้องเป็นดารา มีคนมาติดตามเรา วันหนึ่งจะต้องมีคงมีข่าวอะไรอย่างนี้กลัวไหมคะ ตั้งรับไหมคะ
ก็ได้ครับผม
ก็ต้องลองดูสักตั้งหนึ่งเพราะวันนี้เนี่ย
รับได้ ลองดู
อยากให้ แฟนๆนะคะฝากน้องใหม่ป้ายแดงของเราด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ส่วนบิวตี้เนี่ยหลายคนรู้จักกันอยู่แล้วนะเพราะว่าเธอผ่านเวทีการประกวดระดับประเทศมาแล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทบาทในเรื่องของการแสดง
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะถ้าแบบจะต้องเป็นนางเอกจริงจังแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบิวตี้
ไม่ตื่นเต้นค่ะ
ก็ต้องลองดูกับบทบาทใหม่
ใช่เราติดตามกันด้วยนะคะมิมิค่ะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ
อ่ะน้องเซียนถ้าใครอยากติดตามเซียนติดตามเซียนได้ที่ช่องทางไหนบ้างแล้วแน่นอนว่า ปีนี้อาจจะมีผลงานให้ได้เห็นกัน แล้วอย่างเรื่องอ่ะพอเราเป็นดาราเนาะอย่างเรื่องเดินแบบก็ได้ เดินแบบได้ไหม ก็ต้องลอง
เคย เคยตอนเด็กมากเลยครับแต่ตอนนั้นยังไม่ยัง
เอาเหรอแปลว่าคุณแม่พยายามแบบดันไปเดินแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เคยลองครับแต่ว่าตอนนั้นยังเด็ก
ตอนนั้นชอบไหม
ตอนนั้นปกติเลยเพราะว่าเหมือนไปตามแม่อันนี้มากกว่าที่แม่บอกไป
ค่ะ และอย่างตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ก็
ชิมลางก่อนทีละนิดทีละหน่อย
ลองทีละอย่างแต่ถ้าไปไปได้ทุกทางครับแต่ต้องมันต้องลองหน่อย
ค่ะ ร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงไม่ได้ครับ ให้บิวตี้ร้องดีกว่าถ้าร้องเพลง
ไม่บิวตี้กำลังบอกให้เขาลองเพลงบิวตี้ฟังหน่อยแต่เขาบอกว่า
เอ้ยจริงเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่แต่เพลงบิวตี้ร้องยากจริง <laughs> นี่แนะนำนะบิวตี้ทำซิงเกิลใหม่เอาเสียงมาเป็นเพลง MV เนี่ยได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อ่า เผลอๆเอาเขามาร้องด้วย
เฮ้ยเขาบอกถ้าสมมติว่าวันหนึ่งได้ featuring เขาจะมีผลงานคู่กันอยู่แล้วเนาะต้องทำเพลงคู่กันอีกได้ไหม
บิวตี้ไม่ติด
<laughs> เซียนอ่ะเซียน
ต้อง ลองนะลองเยอะเลยถ้าร้องเพลงเพราะผมปกติ
ต้องฝึกกันใหม่อีกรอบนี่เขาเรียนตั้งแต่เด็กไงแต่นี่ต้องฝึกใหม่อย่างเงี้ย
ใช่
ไม่เขาร้องพอนะหนูแอบได้ยินเขาร้องเออแต่เขาชอบบอกว่าเขาร้องไม่เพอแต่ว่าสำหรับเราพอนะ
จริงเหรอ นี่เขา spoil ออกมาแล้วแปลว่าเฮ้ยได้ยินถึงขนาดเคยได้ยินเสียงเพลงกันเลยเหรอแปลว่าร้องเพลงได้
ร้องได้ครับร้องได้
อ้าวทำไมไม่มั่นใจอ่ะร้องได้ก็สามารถอาจจะแบบมารับเชิญในเพลงของ Beauty สักท่อนหนึ่งอย่างนี้ก็ได้
อืม
ใช่ไหม
อืม
ปกติที่ร้องเพลงเราร้องเพลงแนวไหนคะเซียน
เพลงทั่วไปครับอังกฤษไทย
ได้หมดเลย
ผมเป็นคนฟังเพลงเยอะ
หรอเป็นคนฟังเพลงแบบว่าร้องได้นี่ใช่ไหม
เขาร้องได้พี่โบกัส
เออดิฉันเชื่อแล้วบิวตี้เขาการันตีขนาดนี้ทุกคนค่ะก็ฝากผลงานของน้องเซียนกรฟ้ากับน้องบิวตี้สุพิศลาด้วยอย่างเซียนเล่นกีตาร์ได้ไหม
ไม่ได้ครับปกติตีกลองครับผม
อ๋อว้าวนี่ไงเห็นไหมเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่แบบว่าเราอ่ะไม่เคยเห็นและที่สำคัญเนี่ยปกตินะพี่โอกัสจะสัมภาษณ์นักแสดงหน้าใหม่อย่างเงี้ยเยอะมากแล้ววันหนึ่งมีชื่อเสียงก็อย่าลืมกันนะคะทุกคนค่ะและที่สำคัญฝากติดตามน้องทั้งสองท่านอย่างช่องทางติดตามของน้องเซียนมีช่องทางไหนบ้างคะ
อ๋อ อืม
ก็ IG เซียนนะครับ underscore กรฟ้า ถ้า Facebook ก็เป็นกรฟ้าประยูรคำครับผม
ค่ะ
ภาษาอังกฤษ
ค่ะอย่างน้องบิวตี้ล่ะคะ
ค่ะ Instagram นะคะ beauty spsr ค่ะ TikTok หลักนะคะ beauty spsr underscore ค่ะ
ตอนนี้เขายังแบบเกรงยังเขินอยู่ทุกคนค่ะแต่บอกได้เลยว่า ทั้งคู่กำลังจะมีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามทางช่องดังแต่เราจะไม่บอกว่าเรื่องอะไรช่องอะไรรับบทเป็นใครแล้วก็ประกบกับซุปตาเมืองไทยใครบ้างแต่บอกได้เลยว่าให้หลายๆคนนะคะฝากติดตามเขาทั้งสองคนนะคะเรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะและที่สำคัญต่อไปนี้ต้องใช้ความสามารถเนาะในเรื่องของฝีมือที่จะวัดในเรื่องของคุณภาพพี่โอกัสขออวยพรให้นะคะน้อง
ค่ะ
เซียนนะคะแล้วก็น้องบิวตี้โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงนั่นเองค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
นะคะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
อ่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะนะคะไม่ว่าใครมีความสามารถนะคะหรือว่าเป็นนักธุรกิจคนดังทุกช่องทางนะคะสามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ในรายการทอล์กกันทาง Channel8Thailand ค่ะวันนี้นะคะโบกันแล้วก็น้องบิวตี้แล้วก็น้องเซียนนะคะต้องลาผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการทอล์กกัน